โอ้ลูกหมาของฉันน่ารักแล้วก็เป็นเด็กดี มาทำความสะอาดกันเถอะ ล้างอุ้งเท้าที่น่ารักน่ารัก ต้องสวมหมวกอาบน้ำด้วยนะ เอ้ยน่ารักจังเลยเข้ามาก ฉันก็จะอาบน้ำให้ลูกแมวเหมือนกัน ลงไปในอ่างเลย นี่เป็นอะไรอะไม่อยากอาบน้ำเหรอ กลัวน้ำ ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้แล้ว ใส่ปลาเล็กๆลงไปในน้ำเพื่อให้เจ้าแมวไม่กลัวแล้วก็ร่าเริงขึ้น นี่สิคนละเรื่องเลย และทีนี้ฉันจะอาบน้ำให้เธอด้วยบัวรดน้ำ น่ารักจัง ดูสิฉันมีอะไรอีกด้วย แชมพูไง สำหรับแมวโดยเฉพาะ ค่อยๆถู อาบน้ำให้แกสนุกจัง ใส่ฟองที่หัว ถูหลังใบหู รู้แล้วว่าชอบ ฟองสบู่มาจากไหนเนี่ย ลูกแมวของฉัน น่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีมาก เราอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงได้สะอาดจังเลย ทั้งลูกแมวแล้วก็ลูกหมา ดูสิ พวกมันตลกเวลาเปียกอะ เหลือแค่ต้องทำให้ตัวแห้ง ใช่แล้ว เราต้องทำให้พวกมัน ได้เวลากินอาหารกลางวันแล้วนะ เด็กๆ แม่มีของให้กิน นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แย่มาก ไม่ต้องกินเลย แต่มันก็เกิดขึ้นได้ เอาล่ะ ได้เวลาเป่าขนให้แห้งแล้ว ใช้ไดร์เป่าผมเป่าเลย ลูกแมวชอบ และลูกหมาก็ด้วย แล้วจะได้ไม่เป็นหวัด มาเล่นกันหน่อย พวกเธอทำได้ดีมาก ลูกหมาไม่เหมือนเคย และลูกแมวก็น่ารักขึ้น เอาล่ะ ชิ้นนี้อยู่ตรงนี้ ส่วนชิ้นนี้ก็ไปที่ถาดนี้ โอ้เย่ ฉันชนะแล้ว รีบกดดาวน์โหลดเกม Multi Do Sauce ที่ Google Play และ App Store เล่นได้ทั้งแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน มาสนุกไปด้วยกันขอให้สนุกกับ Multi Do Sauce นะ สัตว์เลี้ยงของเราสะอาดและก็เท่มาก งั้นต่อไปมาแต่งตัวให้น้องหมากัน โอ้หมาน้อยแสนสวยของฉัน ทีนี้ก็ได้เวลาทำความสะอาดอุ้งเท้าของแกแล้ว โดยแก้วพิเศษ อ่ะฮะ ทำอุ้งเท้าที่เหลือให้หมด ทีนี้ก็มาทาครีมเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับอุ้งเท้ากัน อุ้งเท้าของแกจะได้นิ่มๆและอ่อนโยน เห็นแล้วว่าชอบนะ เยี่ยมมากแต่ยังไม่หมดทีนี้ได้เวลาแปรงขนกันแล้วสิ่งที่ฉันมีก็คือถุงมือพิเศษในการแปรงขน มันไม่ใช่ทำแค่ให้สะอาดแต่ว่าทำให้ขนไม่เป็นก้อนอีกด้วยโอ้ยอย่าแหยงอะ เอาทิ้งไปดีกว่า และทีนี้ เราก็ได้เวลาให้อาหารดีๆกับแกแล้ว ถูกใจไหม แมวน้อยของฉันตอนนี้ฉันก็มีของขวัญให้แกเหมือนกัน ผูกโบแล้วน่ารักจังเลย แน่นอนต้องเล็มขนเล็กน้อยเพื่อให้โล่งสบายขึ้น ทาครีมที่อุ้งเท้า และต่อไปได้เวลาแปรงขนแล้ว โอ้ดีจังเลย อืมสเปรย์หอมมากเลย ทีนี้แกจะตัวหอมสะอาดแล้วก็น่ารัก และแน่นอนฉันจะให้อาหารแกด้วย เด็กดีของฉัน ฉันชอบลูบหัวให้น้องหมามาก โอ้นึกอะไรออกแล้ว มาแต่งตัวกันเถอะฉันมีเสื้อน่ารักน่ารักตั้งมากมายกระโปรงก็หลายตัว ฉันคิดว่ามันต้องเข้ากับแกมากแน่ๆใช่แล้วใส่เข้าไป แกดูเก๋สุดๆเลย แล้วต้องมีปลอกคอเลิศๆด้วยนะ แล้วก็กิ๊บติดผม เจ้าหมาน้อยโอ้อะไรเนี่ย เรากำลังเล่นอยู่ ลูกแมวของฉันเป็นคาวบอย ช่างเถอะได้เวลาเล่นเลเซอร์แล้วไปไล่ล่าซะ เฮ้อน่ารักจังเลย สุดคิ้วของฉัน น่ารักจริงๆฉันรู้แล้วลูกหมาของฉันก็อยากเล่นของเล่นเหมือนกัน ไปเอามา โอ้น่ารักมาก เออแต่ว่าไม่ใช่สิ่งนี้สิแว่นตาของแม่นี่นะ นั่นไงมาแล้ว แม่มองไม่เห็นอะไรเลยใครอยู่ที่นี่เนี่ย ลูกๆอยู่ไหนแว่นตาของแม่ล่ะ อ๋อ ขอบใจจ้ะ แล้วใครขโมยแว่นตาของแม่มา เธอใช่ไหมอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้านะมันเกิดขึ้นได้นะ แต่เมื่อกี้ตลกมากเลยฮะ เจ้าตัวน้อยน่ารักของฉัน อืมทำอะไรอีกดีนะ รู้แล้วฉันจะสร้างบ้านให้แก เราจะทำบ้านที่น่าอยู่ ต้องใช้กระดาษแข็งและก็กาวแบบพิเศษ ติดกาวแล้วเอาชิ้นส่วนมาต่อกัน ต่อไปก็วาดหน้าลูกแมวเป็นทางเข้า และรูปตลกๆอีกมากมาย ใช่แล้วแบบนี้แหละ ฉันคิดว่าเป็นบ้านแมวที่สวยมากๆเลย เข้าไปเลย ในนี้เจ๋งมากเลยใช่ไหมเห็นแล้วว่าแกชอบฉันก็พอใจเหมือนกัน ส่วนลูกหมาของฉันมีที่นั่งนุ่มๆแต่ว่าต้องคิดอะไรสักอย่างนะ ใช่แล้ว ไม้ฉันอุ้มก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นที่นอนที่เรียบง่ายให้เป็นรังแสนสวย เป็นบ้านเจ้าหญิงสุดน่ารัก นี่ไง ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้แกเป็นเจ้าหญิงของฉัน ไหนๆมาดูเด็กๆสักหน่อย โอ้อะไรกันเนี่ย ลูกหมาน่ารักจังเลย บ้านก็สวย ลูกแมวก็น่ารักมาก รู้สึกดีจังแม่มีความสุขมากพวกแกคือเด็กดี โอ้บาร์นี่เก่งจัง มันดูเหมือนป้ายแมคโดนัลด์เลย คิตตี้ช่วยฉันแขวนป้ายบาสกินโรบินส์ อ่าฮะ สุดยอดขอบคุณนะ แล้วเธอชอบท็อปปิ้งไอศครีมไหมวางไว้ตรงนี้ บาร์นี่สำหรับนายฉันทำกล่องอาหารมาให้ด้วย กล่องนี้ใส่เบอร์เกอร์กล่องนี้ใส่นักเก็ตถูกใจปะ ฉันยังมีแก้วสำหรับเครื่องดื่มด้วยนะ ตรงนี้แขวนตกแต่งรูปไอศครีม ฉันติดฝั่งนี้เสร็จแล้วคิตตี้แล้วเธอล่ะโอ้เราเก่งจัง อะไรบาร์นี่ โอ้ลูกโป่งเหรอน่าสนใจใช้ทำอะไรได้บ้างนะขอคิดดูก่อนโอ้ใช่แล้ว เอาลูกโป่งมาตกแต่งร้านของเรากัน โวล่าพร้อมแล้ว ตรงนี้จะวางเมนู และที่กำแพงก็ติดเมนูด้วย อันนี้จะเป็นชุดคอมโบ ขอบคุณนะบาร์นี่ที่ช่วยกัน เจ๋งเลยเราทำได้แล้วเปิดร้านแมคโดนัลด์ตีมือกันเพื่อน คิตตี้ก็ต้องมีเมนูไอศครีมตรงนี้ เธอชอบใช่ไหม บาร์นี่เอาเตาอบเข้ามาแล้วคิตตี้แต่งตัวใส่ชุดฟอร์มด้วยตอนนี้เธอดูเหมือนพนักงานบาสกินโรบินส์เลย ส่วนบาร์นี่ก็มีชุดยูนิฟอร์มเหมือนกัน สิ่งสำคัญคืออย่าลืมขวดใส่เงิน คนจะได้จ่ายเงินตรงนี้ พร้อมแล้ว ทีนี้เราก็สามารถเปิดร้านแมคโดนัลด์และบาสกินโรบินส์ของเราเองได้มาเริ่มทำกันกันเถอะ ทุกคนกำลังเล่นอะไรอยู่นะโอ้โหมันคือเกมใหม่สุดเจ๋ง Multi Do Sauce ต้องทำยังไงเนี่ย คุณย่าไม่ต้องพยายามหรอกค่ะยังไงหนูก็ชนะฮะ ฉันสามารถเลี้ยงโดนัทได้เร็วที่สุด เพราะฉันคือเชฟ ไม่มีทางชนะหนูได้หรอก เออ โอ้โหคุณย่าเริ่มเล่นเก่งซะแล้ว โอ้ไม่นะร็อกซี่แกล้งคุณย่า ไม่ยุติธรรมเลย การดวลที่แท้จริงระหว่างร็อกซี่กับเชฟกำลังเกิดขึ้นแล้วใครจะชนะนะ อืมกลิ่นอะไรนะ ร็อกซี่ได้กลิ่นอะไรบางอย่างเชฟไม่รู้สึกเหรอ โอ้อาหารของเชฟกำลังไหม้ งั้นทีนี้ร็อกซี่ก็ชนะแล้ว ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีๆนะจะได้ไม่พลาดของขวัญฮะฮะ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sauce ได้แล้วทาง App Store และ Google Play โอ้โหนี่มันร้าน Baskin Robbins เจ๋งอะ เออแมวก็น่ารัก สั่งอะไรดีนะ ห้องคริสตี้มีลูกค้าคนแรกแล้วผมต้องการเขาต้องคิดอะไรสักอย่าง โยนหนูไปที่เธอดีกว่า อะไรอะฮะหนูน้อยน่ารักจังเลย ทำไมเธอมองฉันแบบนั้น โอ้ย ฉันจะไปแมคโดนัลด์ดีกว่า สวัสดีหืมที่นี่มีหมาเป็นแคชเชียร์ด้วย ฉันขอเบอร์เกอร์แล้วก็โค้กนะ รับออเดอร์ครับ ผมจะทำเบอร์เกอร์ เกือบเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญคืออย่าลืมชีสและก็ขนมปัง กดโค้กใส่แก้ว ลูกค้าของผมต้องมีความสุข กินให้อร่อยครับ แมว เจ้าปุกปุยขโมยลูกค้าของฉันไปฉันจะทำลายเบอร์เกอร์ของเขา ใส่พริกสุดเผ็ด สุดยอดนี่นะเงินของนาย ทีนี้ก็เหลือแค่ต้องลอง อืมอร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนทำไมมันถึงเผ็ดจังเลยอะ ฉันต้องการอะไรเย็นๆด่วน ช่วยด้วยขอไอศครีมให้กับฉันขอร้องปากฉันกำลังลุกเป็นไฟ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว เฮ้อ ขออย่างชั่ว คุณเหมียวเป็นยังไงบ้างอะ อะไรก็อะไรขึ้นกับฉันนะ ไม่มีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดี เดี๋ยวจ่ายเงินให้นะ ขอตัวก่อน อืมไอศครีมอร่อยมากๆเลยนะคิตตี้นี่ให้เธอ เฮ้ยฉันเพิ่งออกจากไฟร้อนๆร้อนจังฉันต้องการไอศครีมด่วนเลย โอ้ เหมียว คนของคุณพร้อมแล้ว ขอบคุณนะ โอ้ไม่ มันละลายแล้วฉันต้องการไอศครีมที่ใหญ่กว่านี้นะ แบบนี้เหรอ ใช่แบบนี้แหละเอามาเลย โอ้มาลองกัน อะไร มันก็ละลายเหมือนกันนะ เมียว ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจัดการให้ ติดตั้งเครื่องทำไอศครีมเสียบท่อทีนี้ก็เปิดเครื่องคุณนักดับเพลิงอ้าปากกว้างๆว้าวอร่อยจังเลย ไอเดียดีมาก ขอบคุณมากเลยนี่นะเงินค่าไอศครีม แล้วมาอีกนะครับ โอ้โหพวกเขาสร้างอะไรกันที่นี่เนี่ยโอ้ไอศครีม ย่าอยากจะกินจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะใครกำลังเห่าเนี่ยแมคโดนัลส์ของหมาเหรอน่าสนใจ ไม่อยากจะเชื่อหมาก็ทำอาหารได้ รู้อะไรไหมย่าขอมิลค์เชคจ้ะ ห้องได้เลยครับ มาเริ่มทำกัน ต้องใส่สตรอเบอรี่เยอะๆจากนั้นก็เทนม แล้วปั่นให้เข้ากัน โอ้คุณย่ากำลังลูบหัวรู้สึกดีจังเลย เมียวเขาไม่ได้เงินไปมากกว่านี้แน่โอ้โทษทีนะพอดีฉันมีอุ้งเท้า ห้องเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะมิลค์เชคไม่ ห้อง มันกำลังจะระเบิด ย่าเต็มไปด้วยมิลค์เชค ห้องคุณย่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกตัวสิครับ โอ้จักกะจี้นะหยุดเลียได้แล้วจ้ะเด็กน้อย โอ้โหมีร้านอาหารสองร้านไม่มีใครดูแลด้วยฉันจะขโมยเงินให้หมดเลย โอ้ยหมาเห่าอะ ช่างเถอะไปบาสกินโรบินส์ก็ได้ จะขโมยขวดเงินจากที่นี่แล้วกัน แมวทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ขอไอศครีมแบบนี้นะ เมียวรับออเดอร์ ต้องการไอศครีมสีฟ้าหนึ่งลูก ตักใส่บนโคน พร้อมแล้ว โอ้ไอศครีมของฉันเหรอ เยี่ยมเลย แต่ว่าฉันจะเอาเงินของเธอ โอ้ไม่นะหมาอย่ากัดฉัน ห้อง เอาไปจากที่นี่ ฉันจะเอาเงินไปคืนคิตตี้